สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เด็กๆได้อะไรมาบ้างครับ
เลโก้แล้วก็
เลโก้มีอะไรบ้างเลโก้ไหนโชว์หน่อยสิ
แล้วก็ไข่เลโก้นินจาครับเลโก้นิน้จา
โอ เลโก้นินจาและอะไรอีก
แล้วก็มาเวลครับ
ไหนพี่ตันโชว์หน่อย
เนี่ยครับเยอะเลย
เลโก้มาเวล
Avengers ครับ Avengers ครับ
Avengers
และนี่ก็คือไข่อเวนเจอร์
แล้วก็ ชุดของเล่น spiderman แล้วก็อะไรอีกอันนี้อะไร
นี่ไข่
อันนี้อะไรใหญ่ๆ
ไข่ มันคือ
มันคือ Avengers เช่นเดียวกันนะครับ ทั้งหมดนี้ น้องเจ้าคุณบอกป๊าป๊าว่าบอกแม่จ๋าว่าจะไม่เล่นแท็บเล็ตแล้วก็ขอเป็นของเล่นแทน วันนี้ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับอันนี้มาโชว์ไข่ให้ดูหน่อยสิ
ชอบไหม
โอ้โห มี Avengers อยู่ในไข่ด้วย เอามาโชว์ให้ดูหน่อย โอ้ มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง
เอาวางเอาวางเอาออกเลยลูกเอาวาง
อ๋อ
ครับมา
เอาวาง
วาง
แล้วครับ
ใส่โต๊ะเลย
วางวางวางมันมีกี่ไข่ เอามาโชว์หน่อย เอาไข่ตั้งข้างบนด้วย
ครับ ครับมาแล้วครับ
เอ้ยเอาไข่ตั้งข้างบนด้วย
เปิดหัวแล้วครับ
โอ้โห หนึ่ง
สอง
สอง สาม สี่
มันม่วง
ห้า หก เจ
เจ็ด
็ด แป
แปด
ด เก้า
เก้า เอา
สิบ เอา
สิบตัว
สิบตัว
มีสิบสอง
สอง
สิบสองตัว
สิบสองกับพี่กับตันหนึ่งกับน้อง
โอ้โหเดี๋ยวเราจะมาเรียงกันนะครับ ว่ามันมีตัวอะไร เดี๋ยวแม่จ๋าช่วยเรียงนะครับ
เอาขึ้นมาข้างบนเอาขึ้นมาเรียงข้างบน
อืมเอาออกจากไข่แม่จ๋าจะเรียงให้ดูนะ
อันนี้แม่จ๋าทำ
มันเป็นยังไงแม่จ๋า
มันเป็นอย่าง
มัน
มันเป็น
นี้ค่ะ
กลมๆอยู่ในไข่นะครับ
มันจะมาอย่างนี้
อ๋อ
มันตัวมันจะหักอยู่ในไข่ก่อน
ใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่
แล้วก็เปิดออกมา โอ้โห
แล้วก็
โอ้โห
ขามันก็จะ
โอ้โห แล้วมันก็จะ ค่อยๆยืดตัวออกมาทีละนิด
ยืดอ่ะ
ทีละนิด ทีละนิด
แล้วก็
ออกมาเป็น
โอ้โห
เปิดท้องได้ด้วย
พับหัวได้ด้วยเหรอนึกว่าหัวขาด
นี่
โอ้โห
ปัด
โอ้โห
นี่เสร็จสมบู
เป็นทอสายฟ้า
รณ์
เสร็จสมบูรณ์ เยี่ยมมาก นั่นคือตัวแรกนะครับ ดูตัวต่อไปครับ
ตัวแรกอันนี้แม่จ๋าได้ตัวแรก
พี่ตันได้ตัวที่สองพี่ตันได้เป็นอะไร
ของพี่ตันได้ตัวที่สอง ไหนน้องได้ไหม
มันเป็นเด็ดพูครับ
เดดพูลนะครับ น้องได้ตัวอะไร
น้องคุณได้ตัวทอ
โอ้ น้องเจ้าคุณได้ทานอสนะ
ใช่ไหม
ทา
ครับ
โอทารอส
นอส
ทานอสทานอส
ทานอสทานอส
น้องคุณอันนี้เป็นแบล็คแพนเทอร์
ตัวต่อมาตัวอะไร
เปิดไอรอนแมนดีกว่า
ไหนดูซิแม่จ๋าจะค่อยๆแกะให้ดูนะครับ แม่จ๋า
นี่ไงไอรอนแมน้
แกะออกมาแล ว
ยืดขา
ยืดขาออกมา ชิง ชิง ชิง
อ้าวหัวหาย
หัวหาย หัวไปไหนหัวไปไหน
อ่ะ อยู่นี
อ๋อ หัวอยู่นี่
่ นี่
ชิง ถึง
นี่
เรียบร้อย โอเค
ตัวที่สอง
เอาต่อไปต่อไป ต่อไป
ทำไมถังน้องเอาขึ้นมาสิลูก
ตัวต่อไปครับ
ไม่ได้ ไม่ได้
น้องเจ้าคุณดมไม่ลอย มีโอ้มีไอรอนแมน ทอสายฟ้าเดดพูลธานอส
มีทอสายฟ้า
เดดพูลครับ
ใช่ไหม
ถ้า
อันนั้นไอรอนแมนนี่
อันนี้ไอรอนแมนครับ
นี่ไงเดดพูลสีแดงๆ
ไอ อันนั้นอันนั้นมัน อันนั้นมันคือไอรอนแมนดำ
ไอรอนแมนหลุด
ใช่ไหม เอาต่อไปต่อไปเร็วๆ
เย้ ดีมีคนเมา
อันนี้ต้องแกะ
อืมมันไม่
ไหนของน้องคุณไม่ได้เหรอ มา
ไอรอนแมน
เดี๋ยวกี่ตัวของน้องคุณได้ยัง
น้องคุณก็
ของน้องคุณยัง
กัปตันอเมริกา
โอ
น้องคุณเอาตัวให้
มา
มี
ม่
แล้ว
กัปตันอเมริกา
เอา น้องคุณเอาตัวใหม่
เดี๋ยวแม่จ๋าจะค่อยๆยืดออกมาให้ดูนะครับ
โอ้ย
โอ้โห เดี๋ยวค่อยๆตั้งทีเดียว
อ๋อขึ้นมา
เอาล้มๆไว้ก็ได้นะครับ หัวเขาแน่นเหรอ
ตัวนี้หัวแน่น
โอ้หัวเขาแน่นนะครับ
ต้องใช้กรรไกร
ต้องใช้
อันนี้เอาไว้กัน
อะไรสักอย่างงัดออก
อันนี้มันหัวขาด <laughs>
<laughs>
เอามันไว้อย่างนี้แหละ
ตอนนี้หัวขาดด้วย
เดี๋ยวค่อยเอา กรรไกรมายัด
ธานอสหัวขาด
อานอสหัวขาด
อื ม เอาดินสองัดออกมา แม่จ๋าต้องใช้ดินสองัดออกมา งัดออกมางัดได้ไหม
มันแน่น ไม่ได้
ไม่ได้ ต้องเอาแบนๆนิดนึง
ป้าครับผมแกะสไปเดอร์แมนแล้วนะ
อืมต้องเอาไม้บรรทัด
โอ้โห spiderman มาแล้ว ไหนของน้องเจ้าคุณได้ตัวอะไรอีก
โอ้ทำไมตัวนี้เท่จังเลย
ตอนนี้คือตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ
ตันมาเวล
อันนี้อะไร
มาเวล
กัปตันมา
โอ้ ผมเป็นจุกดีจังเลย
ผมมัน
กัปตันมาเวลนะครับ
ว้า ว อ่ะน้องคุณได้ตัวไหนอีก แกะข้างๆออกก็ได้ลูก
โอ้โห
มาครับ เอ้า
ยักษ์เขียวกิ้งมานี่เลย
ป๊าป๊าครับให้ทายตัวอะไรครับ
อันนี้ตัวอะไร
สไปเดอร์แมน
โอ้ spiderman
แกะแบล็คแพนเทอร์
เยี่ยม อ้าว ต่อไป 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 ยักษ์เขียวได้หรือยัง ยักษ์เขียว
ยะเขียว
ยักษ์เขียวได้หรือยัง
หัวออกมา
ยักษ์เขียวออกหรือยัง
ป๊าป๊า
โอ
ยักษ์
้ย
โดน
เขียวยักษ์เขียวมองบน
ยักษ์เขียวมองบนนะ ยักษ์เขียว ยักษ์เขียวไอ้นี่เหรอยักษ์เขียวมองบน
อ๋อนี่ไงอ๋อ
ยักษ์เขียวโดนธานอสต่อย
ได้แล้ว
ในตัวนี้ตัวอะไรพี่ตันตัวสีเหลืองๆเนี่ย
ธานอสครับ
ธานอสร่างใหม่ใช่ไหม
ใส่ชุดเกราะทองด้วย
อ่าใส่ชุดเกราะทองด้วย
เออ
เอา
อย่างสวยอะครับ
ทำไมธานอสหลายตัวกว่าเพื่อนนะ
อ่า
อ้าวไอรอนแมนก็สองตัวนะ
ธานอสเก่งกว่าเพื่อนใช่ไหม ไอรอนแมนก็สองตัวเหรอ
มันอย่างละสองตัวนะ
ว้า วมี spiderman อีกแล้ว
โอ้โห้
โอ ตัวนี้ก็สวย
น่าอิจฉาจังเลย
ว้า วว้าวว้าวว้าว
เดี๋ยวแม่จ๋าจะเป็นคนตั้งให้
เอ้า ล้มแล้ว
ผมบึดเลย
เออ เราก็จะเอาไข่ไว้ข้างๆนะครับ
ว้าว
ผมจะเกียร์แบ็คเพนเทอร์
นี่สุดยอดเลย
แบ็คเพน
ของพี่ตันได้ตัวอะไร
แบ็คเพนเทอร์ครับแบ็คเพนเทอร์
หาน้องหัวขาด
แบ็คเพนเทอร์
ว้าว
ว้าว ตั้งเรียงไว้ก่อน ตั้งเรียงไว้ก่อน เดี๋ยวป๊าป๊าจะถ่ายให้เพื่อนๆดูว่า มันมีตัวอะไรบ้างนะ ตั้งเรียงไว้ก่อน ตั้งเรียงไว้ก่อน
ในตอนนี้ตั้งไม่ได้ครับ
ได้ไหม ให้แม่จ๋าช่วยตั้ง
ไม่ได้
ให้แม่จ๋าช่วยตั้ง
มัน
ป๊าป๊าว่าพัดลมมันแรง เอาปิดพัดลมให้ก่อน
เก่งเก่งเก่ง
เยี่ยม
ลาลา
แล้วมีอีกไหมอ่ะไข่อ่ะ
ไข่หมดแล้วมีสิบสองตัว
ก็มีสิบสองตัวไงนับสิ
เดี๋ยวเอาไข่เลี้ยงเอาไข่เลี้ยงไข่เลี้ยงข้างเร็วเอาไข่เลี้ยงข้างเดี๋ยวป๊าป๊าจะถ่ายรูปให้สวยๆอืมต้องเอาใส่ไข่ไว้
เอาไข่มาใส่ ต้องไข่นี่ต้องเก็บไว้ไม่งั้นมันจะหาย เลิกเล่น
ใส่ไข่
เลิกเล่นแล้วก็ต้องยัดใส่ไข่ไว้
เอาประกอบไข่ใส่ไว้ประกอบไข่ใส่ไว้
อ๋ออันนี้ไปไหนหมดอ่ะ อันนี้อยู่กับอ้วน
โอ้โหนี่นะครับ
เรา
ยักษ์เขียว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งแกะเดี๋ยวมันจะปนกันลูก
สไปเดอร์แมน ธานอสสองตัว
อืม
สไปเดอร์แมน
สองตัว
สองตัวเหรอ
แล้วแม่สองตัว
สไปเดอร์แมน
หนึ่งตัวโอ้สองตัวนะครับ
นี่
ว้าว
สไปเดอร์แมนร่างหนึ่งร่างสอง
และหนึ่งได้สอง
แล้วก็
แบ็คแพนเทอร์
แบล็คเพนเตอร์เรียบร้อย
โอ้
ไอ้อ้วน
เลย เงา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 นี่
เงี้ยว เออ อ้วนมานั่ง
ตึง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 
มันมีฮักเขียวสองตัวนะครับ
มียักษ์เขียวสองตัวตัวนี้ไม่ได้อยู่ในไข่แน่นอนเลย
ไอ้ว่ามามาเนี่ย
<laughs> ตันมั่วแล้ว
อ่ะน้องคุณมานั่ง เดี๋ยวนะป๊าป๊าถ่ายรูปให้
เออ
ตัวนี้มัน
อ่ะน้องนั่งลงเลยป๊าป๊าถ่ายรูปให้เร็ว
ใช่ใช่
โอเคสำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมครับน้องเจ้าคุณกับพี่ตันลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปกันก่อนนะครับ
ไปครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับก่อน
บาย
ดีครับ
ครั
บาย
บ
ทำบายบายด้วยเหรอ
บ๊ายบาย
อุ๋ยเอ้า